ข้อบังคับตอนที่เก้าผมดี หกพัน มาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ จากที่เราได้พูดคุยกันมาว่าข้อบังคับของสมาคมหรือว่าชมรมคนพิการนะครับ ซึ่งเราได้ไล่เรียงมาตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มาเรื่อยนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นลำดับที่เก้านั่นเองนะครับ แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียบเรียงตามนี้ก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆอาจจะไปจัดเรียงเอาเอง อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ อาจจะขึ้นอันไหนก่อนอันไหนหลังก็ไม่ว่ากันนะครับ ตอนที่เก้าเราจะพูดถึงวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งสมาคมหรือชมรมนั่นเองนะครับ เรามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเราก็ต้องเขียนไว้ในข้อบังคับนะครับ เช่นว่าเป็นศูนย์กลางในการสื่อสารข้อมูลในการแลกเปลี่ยนข้อมูลแจ้งข่าวสารให้กับเพื่อนคนพิการนะครับ หรือสนับสนุนให้กับเพื่อนคนพิการได้ฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์นะครับ เช่นได้รับการพัฒนาต่างๆ การเดินการพูดการอะไรก็ว่ากันนะครับ แต่เราคงคงไม่ได้ลงลึกในข้อบังคับนะครับ คงจะเขียนไว้ว่า ช่วยให้เพื่อนคนพิการได้พัฒนา ศักยภาพหรือว่าฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ประมาณนี้นะครับ เขียนไว้แบบย่อๆเอาว่าให้เข้าใจกันได้ ให้เห็นประเด็นตรงกันเข้าใจได้เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับ อันต่อไปครับอาจจะเขียนในเรื่องของการศึกษานะครับ สนับสนุนให้เพื่อนคนพิการได้รับการศึกษา ก็ไม่ว่าจะเป็นภาคบังคับ นี่ก็ถือถือว่า เป็นอันนึงที่เราจะต้อง เอ่อยังไงพอมีรถมาเนี่ยพูดต่อไม่ถูกเลยนะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นภาคบังคับหรือว่า นอกเหนือจากภาคบังคับ อันนี้ก็ เราก็ต้องมีบทบาทในส่วนนี้นะครับ สนับสนุนให้เพื่อนคนพิการได้รับการศึกษา อันต่อไปครับเพื่อนๆก็คือส่งเสริมให้ได้ ประกอบอาชีพนั่นเองนะครับ ก็หลักๆเนี่ยประมาณนี้นะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนที่สามารถคิดเพิ่มเติมได้มากกว่านี้ เราก็เขียนไว้ในวัตถุประสงค์ได้นะครับ ว่าเออองค์กรของเราเนี่ยต้องการให้เพื่อนคนพิการเป็นอย่างไร องค์กรของเราจะมีบทบาทอย่างไร เราก็เขียนระบุขอบข่ายงานแล้วก็ ขอบข่ายที่เราจัดตั้งขึ้นมานั่นเองนะครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ